เฮ้ยหาใครเนี่ย อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครบแล้ว
หยิบจับพาพี่
ไอ้กล้องบนหัวไม่ต้องเก็บก็ได้ใช่ปะ
มันต้องติดก็ได้พี่หรือจะติดก็ได้พี่แบบเอาไว้แบบ
มันทำอะไรได้อะ
ถ้ามีคนยืนดูกล้องอยู่อย่างเงี้ยผมสามารถไอ้นี่ได้ไง
อ๋อเข้าใจละ
สามารถดู Ghost Orb ได้
เนี่ยสมมติว่าเนี่ยหน้าจอเป็นของผมอยู่บนหัวผม เนี่ย
Ghost Orb คืออะไรไม่เข้าใจ
มันเป็นลูกเขียวมันจะเป็นหิ่งห้อยบินไปบินมาใน
อะ
อ๋อหิ่งห้อยใช่ไหม
แผนที่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยเราหน้าที่เดิมช่างภาพช่างภาพไม่
มาเดี๋ยวผมถือหนังสือมา
<laughs> ชอบชอบ
ด่านนี้ ด่านนี้ไม่ต้องขนของ
ผีชื่อเคนเนตโจนนะครับผมตอบสนองตอบทุกคน
เคนเนจอน ถ่ายรูปผีกับเกลือแล้วก็เอ้ยง่ายง่ายอยู่
ถ่ายรูป quest ถ่ายรูปผีฮะ
ขอแค่ไม่ใช่ซิงน้ำ
เกลือ
ขอแค่ขอ
เกลือไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมหยิบไปเกลือนี่เจ้าลองเอาไปเล่นแล้วกันอยู่กระปุกข้างล่าง
กล่องนี่ใช่ไหม
กล่องพีเกิลเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
ขอข้างล่าง
ได้
วางได้สามอันกด F วางนะพี่แต่เดี๋ยวต้องเจอห้องมันก่อน
ซอสเค็มแต่ดี
yeah เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนชั้นเดียว
ไม่รู้เอามาทำไมแต่เอามาแล้ว
นี่มันทราย
อ๋อนี่มัน บ้านที่บุญยวัฒน์ตายนี่นะใช่ไหม
ใช่พี่บุญตาย ผมว่าพี่บุญเขาเล่น VR ด้วยแหละเลยแบบ ไม่ถนัด
มันโหดเกินเวีย
แล้วตัวละครต้องเดินโคตรประหลาดอ่ะ
<laughs> เดินลำไงเดินลำ Where are you? Give us a sign.
มันใช้วิธีการใช้เทียนเหรอวะ มันเราไม่สามารถวางดีๆได้อะเทียนเนี่ย
เอาจริงเอาจริงน่าจะมีคนร้องขอแล้วแหละว่าให้สามารถแบบวางเทียนแบบโดยกด F วางได้แต่เนี่ยมันวางไม่ได้ไง
ประหลาดแท้
อ่าข้างบนไม่มีพี่ปะลงข้างล่างปะ Give us a sign. Show yourself, man.
อ่ะผมเช็คผม recheck ข้างบนอีกที ลงกันไปเลยฮะ
เก็บกุญแจแล้วก่อนเผื่อมันนี่
เปิด ประ
Give us a sign.
ตูตู้ไว้ก่อน
ห้องเดิมไม่ใช่ห้องเดิมไม่ใช่ Give us the fucking sign.
ไอเสียงตืดนั่นคือ
Give us a sign.
โทรศัพท์สินะ 10องศา
ฮะเสียงโทรศัพท์
9 องศาด้านชั้นบนฮะชั้นบนชั้นบน
เฮ้ยแถวไหน เอาชั้นบนอ่ะ
เอ้า
เอ้า ผมตรวจแม่งไม่เจอว่ะ
ใช่ใช่ ผมบอกผมว่าแล้วว่าต้อง recheck อยู่ตรงแถวๆของเล่นเด็กเนี่ย
อ๋อห้องเด็กเหรอ
เนี่ย น่าลองดูนะ
โอ้ผีเด็ก ผีเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เช็คดูยังฮะใช่นะ9องศาฮะโอเค
แล้ว
เออ
ใครมีไมค์ไหมเดี๋ยวผมจะคุยเล่นกับมันก่อน
อ่ะยังไม่ได้เอา spirit box มาเดี๋ยวเนี่ยไปหยิบมาให้
เอาแล้วอย่างนี้พี่คุยได้ปะถ้าไม่มี
ก็คุยได้แต่แค่เราไม่ได้คำตอบผีไง พี่
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์สั่นคืออะไร
เอาตกใจก็คือโทรศัพท์เราถูกแล้ว
แต่เช่นพี่พูดว่า give us a sign มันก็จะดันประตูหรือแสดงทำอะไรสักอย่าง
อ่าใช่ มันอาจจะโยนข้าวของฮะ
เออ
อ๋อโอเคได้จัดไป
เอาไปแล้วใช่ไหมฮะ
ต้องกด B อ่ะเนาะ
หึเสียงอะไร
อ่ะเอากล้องให้
เฮ้ยมันเขียนหนังสือปะใช่ปะ
เดี๋ยวไว้ อ๋อใช่ใช่เขียนหนังสือ
เฮ้ยไวขนาดนั้นเชียว
กิฟ ไวมากเลย เดี๋ยวผมไป
โอเคพี่จัดการเอง Give up the sign Give up the sign man ฮัลโหลชื่ออะไรนะลืม Give up the sign
เคนเนตโจนนะเคนเนตโจนส์
อ่ะพี่ไหม
เคนเนตโจนเคนเนตโจน Give up the sign Give up the sign please
พี่ไหมเอาอีไม่เอาถือกล้องขึ้นมาหน่อย
เย็ดเคเห็นแล้ว
ได้ฮะ เห็นอะไรถ่ายสิครับถ่ายสิ
ฮะ
เย็ดเค
ครับ
ถ่ายแล้วครับ3รูปแล้วครับไปแล้วครับ
เอา เจออะไรอ่ะผมไม่เห็นอ่ะ
เด็กป่ะผีเด็กป่ะ
ไม่เด็กครับถือขวานด้วย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
จามจามหัวจามหัวเลยนะ Give us a sign where are you
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเฮีย
ไอ้เหี้ย เห็นยัง
ฮะ ฮะฮะฮะเจอเหรอ ทำไมเจอกันวะผมไม่เห็นวะ ทำไมผมไม่เห็นอยู่คนเดียววะ
ไอ้เหี้ยไม่แค่ใส่กูเฉยเลย
อ๋อ
ไปดูรูปที่ถ่ายก็ได้นะ
ทำไม
อย่างชัด
ทำไมไม่มีอะไรตอบสนองกับผมเลย
สี่สี่สี่
ผมโยน EMF เข้าไปไว้ในห้องนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเออใส่อืม
แม่
ขอนั่งพักแป๊บ
เฮ้ยกล้องถ่ายรูปหายไปไหนวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ถือมาเหรอ
ห้าห้าห้า ห้า โอเคได้หลักฐานหนึ่งคือ EV 5
โอเค
กับเขียนหนังสือไงกับเขียนหนังสือ
เขียนหนังสือด้วยแล้วก็เดี๋ยวเหลือแค่โคซอฟไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ดุไอ้เหี้ยดุจังวะมึงโหไหวปะ
เดี๋ยวออกนอกห้องก่อนดีกว่าไอ้ออกนอกบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวตายคาหนังสือ
มึงดุมากเลย
เดี๋ยวตายคาหนังสือ
ไอ้ผีเหี้ยดุเกิน
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในตู้แล้วกูไม่กล้าออก
โอ้ ได้มาเห็นเลย
กูหลอน
พี่ออกมา พี่ออกมาแล้วออกมาออกมา
แต่ ทุกคนอยู่นอกบ้านนะ
มันยังไม่ ล่าเอออยู่นอกบ้านแล้วมันยังไม่ล่า
ทุกคนอยู่นอกบ้านนะบอกก่อน
เหี้ย
โอ้พี่ไอ้เจ้าผมแค่ยื่นเข้าไปสองสามรอบไอ้เหี้ยไม่โผล่มาสองสามติดติดกันเลยอะ
ผมได้ยินเสียงมัน
กลัวไม่เห็น
ผมได้ยินเสียงมันเรอแบบ
กลัวไม่เห็น
ไม่ได้เสียงแห้งนะแต่เสียงแบบ อย่างเงี้ย <laughs> ผมก็แบบให้เสียงมันเรอใส่ว่าเดินกลับเข้าไปดูแว้ง
เมื่อกี้เรายัง80%อยู่เลยนะแต่เราเห็นแบบชัดเลยอ่ะ
เออ
เชี่ยมันดุขนาดนั้นเลยเหรอคือเห็นกันทุกคนเลยเนี่ย
ผม
เนี่ยถ่ายรูปได้ลองเช็คที่รูปดูดิถ่ายรูปได้ถ่ายติด
ผมว่า
ผมเอาเกลือ
มาเลย
ผมเอาเกลือไปวางนะ
เป็นไปได้ว่าเป็นโอนี้อ่ะผมมองว่าอย่างนั้นนะแม่งดุดุชิบหาย
ไปเลย
Motion sensor คืออันไหนหวะ
ไปไปไป ไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อน
นี่ไงไอสีน้ำตาลพี่ เดี๋ยวผมไม่จำเป็นละใครได้เอา crucifix ไปวางไว้กลางห้องมันหน่อยกันล่าหน่อยเดี๋ยวมันล่า
เออว่ะมันต้องวางเกลือด้วยนี่หว่าเฮียกูกี้สมาธิกูหลุดหมดเลยอะ
<laughs> พี่โดนรอบเดียวผมโดนแม่งสองรอบสามรอบติดกันอ่ะไอ้เหี้ย
โหดแม่งโหดจริง
มึงแม่งแค้นใครวะแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
โอเค
ไอ้
จริงสิเออ
โอ้ fingerprint ไม่มีโอเค
In the name of God Impulso of the living dead <laughs> shall be business <laughs> into the damnation show yourself กูหลอนแล้วล่ะ
เดี๋ยว เออเราอะหลอนเอง
กูว่าถ้าอยากเห็นนะเห็นได้ทุกคนอะไม่ให้ใหม่ลองดูดิ
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ เห็นแล้วเหมือนกัน
เห็นกับผมไงล่ะแม่ง
เห็นทุกคน
งงเหมือนกันแม่ง ดุจังวะแม่งเอ้ย
แล้วไงต่อแล้วเราต้องทำอะไรอีก
ก็ เหลือแค่รอให้มันเหยียบเกลือเพื่อทำ objective เสร็จแล้วก็
เอาเหยียบแล้วเหยียบแล้วนี่ไง
โอเค เหยียบแล้วโอเค
โอเค
เหยียบตอนไหนวะเหยียบตอนไหนวะ
พี่ไหมพูดกับมัน motion sensor พูดกับมันเร็วๆพี่อยู่คนเดียว
โอเคโอเคโอเคมีไอ้นี่ป่ะ
อืม
มีเดี๋ยวเดี๋ยวอันสุดท้ายคืออะไร Hello
อ่า ก็สุดท้ายเหลือแค่พูดกับมัน
Hello เอ้าอะไรวะเอาตกใจหมด มันต้องใช้ Spirit Box ไหม
ไม่อะอยู่ อยู่กันทุกคนได้อยู่คนได้อยู่กันทุกคนได้
ผมไม่มี Spirit Box นะ
ผีมัน เอาไม่มีอ่ะเอา spirit box อยู่ไหนอะผมวางไว้ห้องเนี้ย
เออหายเฉย
เอาไปด้วย
อ๋อแต่มัน
เดี๋ยวพี่หยิบมาให้ใหม่แป๊บนึง
อ่าเดี๋ยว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 กลับไปเอาเดี๋ยวกลับไปเอา
โอเคโอเคโอเค มา
เจอไหมอะพี่
ไม่มี Spirit Box นะ ผมยังไม่มี
อ้าวผีเอาไปแล้ว
อ๋อ เอามาผมหยิบไปละโอเคเดี๋ยวผมมานี่ให้
Hello show yourself show yourself
ไอ้เหี้ยดุจังวะ
Give us a sign
มึงไม่ต้องให้มัน show yourself แล้วมึงถามมันสบายดีไหมอะไรก็พอแล้ว มันมาหลายทีแล้ว
อ่ะเอ้ are you okay Are you happy ไอ้เหี้ยห้าเลย
Are you ไอ้เหี้ย
เอออ๋อก็ว่าทำไมหยิบของไม่ได้
อ้าวอ่ะ
You scare me.
You scare me.
Give us a sign
มึงได้เจอสายแน่
Are you สลิม
ไอ้เหี้ย
Are you สลิม
Where are you?
Where are you ไอ้เหี้ยได้ประตูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผีสลิมปะเนี่ยมีเหตุผลปะเนี่ย Show yourself
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
Show yourself man.
Show yourself.
Show yourself
Where are you?
How are you Hello
ต้องปิดไฟดูดิพูดกับมัน
ต้อง
Where are you?
Hello
Give us a sign show yourself man โอ้พี่เจ้าตีประตูใส่เลย
Hello
ผิดไทยผิดไทยไงเผื่อเห็นไง
<laughs> ไม่มันอันนี้มันอิสปอร์ต่อทุกคนโอเคโอนี้
ได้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 เลย
ได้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 
มึงพูดคำแรกมึงได้เลย
มันคือโอนี้
มึงรอเลย มึงจะดูไปไหนเนี่ย
โอเคไปกูไม่เล่นกับมึงก็ได้
มึงจะดูไปไหน มึงจะดูไปไหน
อ่า
ได้
เจอแหวกรัวๆเลย
โอตุ๊ด
มี Ghost Writing EMF นะครับ แล้วก็ Spirit Box นะ แล้วก็ปีศาจเป็นผีเป็นโอนินะ
ก็ว่าอยู่แม่งไม่
โกไลซิ่ง Spirit Box โอเค
ก็ว่าอยู่ทำไมมันดุจังวะเออแม่งโอนี้ว่ะแม่ง <laughs> เหี้ยดุชิบหายเลย
สุดยอด
ไม่แล้วเวลาล่าคือมันเร็วด้วยใช่ไหม
เฮ้ยหูถ่ายได้หลายรูปเลยเนี่ยเต็มเลย
ถ่าย
ชัดเจน
แสบ
โอ้
มันโผล่
จริง
โคตรมัน
สามรอบติดกันนะ
ไม่ให้แสบจริงตอบโอนี้นะ ผมปิดประตูรถแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ
อ่าอะไรนะ
เนี่ย
เอาละ
แสบ
เดี๋ยว
อันนี้ต่อ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่นใหม่นะเดี๋ยวผมไปก่อนพรุ่งนี้ผมต้องไปทำบุญแต่เช้า
โอเคได้โอเคเดี๋ยวผมก็ปั่นงานโต้รุ่งต่อเดี๋ยว
ได้เลยพี่เจอกันพี่ โอเคเจอกันพี่ไหมโอเคครับมา
ได้ครับเจอกัน
เออใหม่
สวัสดี
ครับ
พรุ่งนี้เย็นเย็นว่าจะไปดูหนังถ้าว่างก็ไปด้วยกันก็ได้นะชวนวอชิตไว้แล้ว
อ่าได้เดี๋ยวลองชวนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
อ่ะดูหนังเรื่องอะไรเนี่ยพี่
เรื่อง มาเลมาเลมาเล
The Snake สิวะ
ว่าเดี๋ยวมา
บ้า ตอนแรกก็อยากจะดูแต่สงสาร
The Snake สิวะ
มาเลฟีเน มาไอมาเลฟิเซนต์เรื่องเนี่ย
ไม่ไม่ไอหนังผี อินโดอ่ะ
อ๋อหนังผีอินโดอ่ะอ๋อเออแนะนำแนะนำแนะนำพี่
เออ เห็นว่าดี
แนะนำคุณไปดูไปแล้วสินะ
ผมไปดูแล้วไงตอนแรกคิดว่าพี่จ้าไม่ดูไง
โอเคได้ก็เดี๋ยวว่ากันนะผมเจอกันครับทุกคน
ได้เลยเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
ว่าจริง
ดูดูดู
เอ้ยได้แล้วหนึ่งแต้ม โหดจริงว่ะ